รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้รายการ CEO ซี้ปึกจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสถาบันการบริหารและจิตวิทยา MPI ซึ่งก็รู้จักกันเป็นอย่างดีของผู้บริหารระดับสูงในเมืองไทย อย่างหลักสูตร The Boss นะครับ และ CEO ที่ทางรายการมาพูดคุยด้วย ก็คือดร.วิสุทธิ์ วิทยาฐานกร ประธานกรรมการสถาบัน MPI ซึ่งท่านจะเปิดเผยเคล็ดลับในการเป็นผู้บริหารระดับสูง ที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องธุรกิจและเรื่องการบริหารคน ผู้บริหารระดับสูงที่บินไกลต้องทำอย่างไร กลับมาติดตามต่อในช่วงหน้าครับ
พี่ตังทำอะไรอ่ะเซ็นชื่อทำอะไร
เอ้า มาเซ็นชื่อเราจะเรียนหลักสูตร The Boss 81
อะไร อ่ะแป๊บหนึ่งพี่ตังยังจะเรียนอะไรอีกฮะอายุป่านนี้แล้วยังต้องเรียนอีกเหรอ
อ้าว นี่เขาบอกว่า The Boss รุ่นที่81สู่ความเป็นนายที่สมบูรณ์แบบ เพราะนั้นเป็นหลักสูตรที่ ได้รับการยอมรับ เป็นหลักสูตรนี่รุ่นที่ 81 แล้วเกิดมา 26 ปีแล้ว
นี่ยังจะต้องเป็น นี่ยังจะต้องเป็นนายที่สมบูรณ์แบบอีกเหรอคะ
<laughs>
อ้าววันนี้นี่ไม่ได้นัดไอมาถ่ายรายการ
เคยได้ยินกันมา
CEO ซี้ปึกเหรอคะ
เรียนรู้เรียนได้ตลอดชีวิต
อ๋อ
ถ่าย CEO ซี้ปึกไม่ใช่ถ่ายพี่แต่จะไปถ่ายประธานกรรมการหลักสูตรคุณวิสุทธิ์ดร.วิสุทธิ์นี่แหละเดี๋ยวจะพาไอซ์ไปพบเลย
อ้าว อ๋อ เหรอเจ้าของโครงการเนี่ยเหรอหลักสูตรเนี่ยเหรอ
ไปเจอเลย แล้วไปถามให้ชัดเลยว่าหลักสูตรนี้ทำอะไร
โอเคไป
<laughs> แก้ปะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราทักคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่านะคะพี่ตัง
เออจริงนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ พี่ตังค่ะ
น้องไอซ์ครับ
ในรายการ CEO ซี้ปึกค่ะโอ้โหวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะดร.วิสุทธิ์เพราะฉะนั้น
เซียวซีปะครับ ดร. วิสุทธิ์ประธานกรรมการหลักสูตร The Boss ที่เรียกว่า Management Psychology Institute
ค่ะ
นะครับ
ไอซ์เนี่ยไม่ได้เป็นนักเรียนหลักสูตรอะไรนี่หรอกแต่อยากเห็นบรรยากาศอยากรู้ว่าเขาเรียนอะไรกัน
เดี๋ยว อยากเรียนจริงไหมเดี๋ยวขอเลย
อ๋อ ก่อนอื่นขอไปดูในข้างในก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง
ไปครับพี่ครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้ไปเป็น observer นะผู้สังเกตการณ์นะแต่ท้ายสุดเนี่ยจะไปเป็นนักเรียนเองแน่นอน
เดี๋ยวพี่ต่างจะต้องเป็นนักเรียนด้วยใช่ไหม
ดูแล้วรู้สึกว่า impress ว่ามีหลักสูตรดีๆอย่างนี้ที่เรียกว่าส่งเสริมโดยเฉพาะนักธุรกิจภาคเอกชน ให้ไปสู่จุดมุ่งหมายก็คือเป้าหมายเดียวกันความสำเร็จนั่นเองนะ
ค่ะ
แต่วันนี้เราอยู่กับท่านประธานเนี่ยนะท่านประธานหลักสูตร
ค่ะ
The Boss เนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้ว The Boss เนี่ยมันมี MPI เอี่ยวด้วยมันยังไงครับมันมีที่มาที่ไปยังไงครับได้ให้ท่านประธานวิสุทธิ์พูดหน่อยนะครับ
ครับ จริงๆชื่อ The Boss เนี่ยเป็นชื่อหลักสูตรนะครับ MPI นี่เป็นสถาบันซึ่งเป็นเจ้าของหลักสูตร The Boss
อืมค่ะ อ๋ อก็คือถ้าสมมติบอกว่าอยากจะมาเรียนก็ต้องพูดว่าอยากเรียน MPI ถูกไหมคะแต่เป็นหลักสูตร
ใช่ครับหลักสูตร
The Boss อืม
The Boss แล้วเรายังมีหลักสูตรอื่นๆอีก
เหรอคะ
ประมาณ100 หลักสูตร
มีโอ้ถึง100หลักสูตรเลยเหรอคะ
โอ้โห
ครับครับ
แต่คือหลักสูตร The Boss นี่คือขึ้นชื่อมากที่สุด
เป็นหลักสูตรที่มีชื่อเสียงมาก
ชื่อก็บอกแล้วว่า
นะครับ
จบไปเพื่อไปเป็น The Boss นั่นเองเป็นหัวหน้า
แล้วเมื่อกี้นี้คลาสเมื่อกี้คือของ
เป็น The Boss เป็นคลาส The Boss นะครับ
หลักสูตร The Boss ใช่ไหมคะ อยากถามจังเลยว่าคือคนที่จะได้เรียนคลาสนี้เนี่ยต้องเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเลยไหมหรือว่า
ครับ
อนาคตเนี่ยไอ้วางแผนว่าไอ้อยากเป็นบอสอยากเป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นไอ้มาเรียนได้ยังคะหรือว่าต้องเป็นเจ้าของธุรกิจก่อน
อืม ครับ คือมันก็มี criteria นะครับเราก็อยากได้
ครับ
ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลาง
ค่ะ
ครับ SMB
นะครับ ขนาดใหญ่นี่เราไม่ต้องไปห่วงครับ <laughs> เขาช่วยตัวเองได้
ครับ
เล็กกลางเนี่ยเราอยากให้เขาเป็นนักธุรกิจที่มี
อืม
มาตรฐาน
อืม
ค่ะ
มีคุณธรรมแล้วก็มี
อืม
<coughs> ศักยภาพในการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักสูตรเราก็ดีไซน์
อืม
สิ่งต่างๆนะครับเช่นเราก็มี เน้นเอาผู้ที่มีประสบการณ์
ค่ะ
อืม
ในธุรกิจนะครับ แล้วก็
นี่พูดถึง criteria qualification พื้นฐานคุณสมบัติพื้นฐานที่จะเข้ามาเรียนหลักสูตรได้
ครับเป็นผู้ประกอบการหรือผู้บริหารระดับสูง พูดง่ายๆเราอยากได้ตั้งแต่รอง MD ขึ้นไป
อ
นะครับบอร์ดขื
อื
ม
องบริษัทก็ได้
ม อย่างนี้ต้อง
นะครับ
อืม
อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ล่ะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ทำธุรกิจกันเร็วนะครับก็
ค่ะ
มี 20 กว่ามาขอเรียนก็มีนะครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
อันนี้เราก็ บอกขอเป็นทีละขั้นละกันนะครับ ขอให้เขาเข้า manager ก่อน
อ๋อ
อืมมีหลักสูตร manager
อ๋อ ขั้นต้นก่อน
ถ้ายังไม่มีประสบการณ์
ค่ะ
อืมอืม
ในธุรกิจเนี่ย
ครับ
ขอให้เข้า manager ก่อน
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปค่อยเรียน The Boss
อืม
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้น The Boss เนี่ยก็พูดง่ายๆก็อยากจะได้อายุ 30 ขึ้น
อืม
นะครับ หรือถ้า 20 กว่าก็ให้มีประสบการณ์ในธุรกิจสัก 4-5 ปี
อื
ขึ้นไปก็พอได้
ม
ก็คือว่า
นะครับ
คือหลักสูตรนี้จะมีวิทยากรที่เก่งๆมานั่งพูดให้เข้าใจว่าการที่เราจะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดเนี่ยต้องมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ คือวิทยากรของเราเนี่ยเราก็ให้น้ำหนักในเชิงประสบการณ์สูงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วิทยากร 60% เนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์
อืม
ในธุรกิจในแขนงสาขาที่จะบรรยายเนี่ยนะครับอย่างเชี่ยวชาญ
ครับ
แล้วก็มี <coughs> คณาจารย์ ที่มีความรู้ในเรื่องของทฤษฎี
อืม
มาประกบด้วยอีก
อืม
อืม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 
40%
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี ความแตกต่างของสถาบัน MPI ตรงที่ว่า เราเน้นเรื่องของประสบการณ์
อัน
อืม
และ ที่น่าชื่นใจมากก็คือว่า <coughs> วิทยากรที่ เข้ามาให้ประสบการณ์เนี่ยเขาให้หมดเลยก็คือเขาก็ไม่กักไม่
ไม่กัก ค่ะ
อืม
ติดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่มีภาคพิสดารยังไงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นไงฮะภาพพิจารณ์เป็น
เขายอมปล่อยหมด
ก็คือ
อืม
นะครับ
ขอถามที่มาที่ไป
อืม
ครับ
ของหลักสูตรนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคะแล้วก็เกิดมานานหรือยังเอ่ย
คือต้องอิงสถาบันก่อนนะครับดร.หลุยจำปาเทศนะครับเป็นผู้ที่ก่อตั้งสถาบันนี้เมื่อ
ฮะ อืม อ๋อท่านเป็น founder เหรอ
ท่านเป็น founder นะครับ 2530 26 27
อืมอืมอืม อ่า
2530
ปีมาละ
อ่าอ่าอ่าโอ้โห
นี่โอ้โหนานมากคือไอ้เกิดมาแค่ไม่กี่ปีเองอะเกิดแล้วหลักสูตรนี้
27 ปี ครับ 2530 นะครับ แล้วก็ก่อตั้งหลักสูตรนี้
เป็นรุ่นพี่ไอไป 2 ปี
ประมาณนั้นค่ะ
<laughs> ต่อ
อู้
ครับ
ได้เลย
มีนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ แล้วก็ หลักสูตรก็พัฒนามาตลอดเวลา
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่รุ่นที่ 81 นะครับ
อ่ามีสมาชิกตั้งกี่คนแล้วครับตอนนี้
4,000
โอ
4,000 คน้เยอะเหมือนกัน
4,000 คนในนี้นะ
เอาคนดังๆที่มาเรียนมีบ้างไหม
โอ้ใช่ต้อง
ลองบอกที่
ขอบอกรายชื่อหน่อยได้ไหมคะ
ก็อย่างคุณ
เห็นบอกพี่ประวิตรมาลีนนท์ก็มาเรียนแล้ว
ประวิตรมาลีนนท์
โอ
อ่า
เป็นรุ่น
้
เออ
4ผมเป็นรุ่น 2เมื่อก่
เออ มีปรีชาเจ้าของไฟนาว
อนนี้ เจ้าของ Fly Now ก็เรียนส่งวัฒนา
ปรีชาสมวัฒนาก็มาเรียนที่นี่
อันนี้มัน 20 กว่าปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
4,000 คนแต่ว่า 4,000 คนเนี่ยไม่ใช่ 4,000 ธุรกิจ คนหนึ่งก็ทำ 2-3 ธุรกิจ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเรา
แสดงว่าเป็นอีกหลายพันเป็นหมื่น
ครับผมว่าใกล้ๆนะ
บางคนเจ้าของธุรกิจอาจจะมีธุรกิจแตกหน่อไปนะ
เยอะแยะไปหมด
ครับ
3 4 5 ก็รวมเป็นหมื่น
ใน ครับ
ตกลงสรุปสาระสำคัญของหลักสูตรบอสนี่นะเน้นให้คนเน้นเพิ่มขีดความสามารถศักยภาพของบุคลากรที่เข้ามาอบรมหรือเปล่า
ครับใช่ครับเป็นการ เสริมสร้างศักยภาพนะครับแล้วก็เพิ่มเติมสติปัญญาความรู้
แล้วก็ใส่องค์ความรู้เข้าไป
แล้วก็
ด้วยปรัชญาด้วย
ครับแล้วก็ มี connection
อืม
ไปพร้อมกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าต้องถามนิดนึงว่า connection นี่มีความหมายสำคัญอย่างยิ่งในบริบทสังคมไทยใช่ไหมพี่
สำคัญมากนะครับคือผมคิดว่า
ครับพี่
ไอ้ คือ ถ้าเราเคยติดต่อกับต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยเราจะพบว่า
อ่า
เขามาเนี่ยเขามาเป็นทีม
อ่า
ไอ้เราเนี่ยเราไปเดี่ยวแล้วเราก็แพ้เขาทุกที
เออ อ๋อ
นะครับเราคิดสู้เขาไม่ได้จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกก็คือว่าการ
อืมอืมอืม
tag team
ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
จะบอกว่าเห็นคุณวิสุทธ์แบบนี้นะคะ
เออ
คือ CEO ตัวจริง
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาสัมภาษณ์กันนิดนึงว่าหลายคนเนี่ยที่ติดตามข่าวรู้สึกว่าอ้าวลาออกจากการเป็น CEO ประธานของ
อ่า อ่า
ที่เรารู้จักกันดีนะคะนั่นก็คือน้ำมันพืชตราองุ่นนั่นเอง
น้ำมันพืชไทยใช่ อ่า
เอ๊ะสรุปว่ายังดำรงตำแหน่งอยู่หรือว่าลาออกไปแล้วหรือยังไงช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามกันต่อในรายการ
เออ อ่า กลับไปเลยครับ
CEO ซี้ปึกค่ะ
ซีเปอร์ครับ
ในการทำธุรกิจนะคะ บางห้วงเวลาเราก็อาจจะเจอสิ่งที่ร้ายๆเข้ามา แต่สิ่งที่โชคดีก็คือการที่เรามีเพื่อนที่ดีนะคะ ทั้งในเพื่อนในวงการธุรกิจนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน The Boss ค่ะ
ความเสี่ยงกับโอกาสเนี่ยมันจะมาด้วยกัน เราต้องหัดมองความเสี่ยงนั้นคือโอกาส นักธุรกิจที่ สามารถเดินหน้าสู่ชัยชนะได้ ต้องมองเรื่องเหล่านี้เป็นความท้าทายครับ นักบริหารที่ดี จำเป็นจะต้องรู้จักฟัง ไม่ใช่จะฟังเฉพาะเรื่องที่เราอยากจะฟัง แต่ฟังทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะลูกค้าผู้ร่วมงาน เพราะเมื่อเราฟังเขาแล้วเนี่ยเราจะได้เข้าใจหัวจิตหัวใจเขา ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญ เราก็จะสามารถนั่งอยู่ในใจของคนเหล่านั้นได้
กลับมาต่อค่ะมาคลายข้อสงสัยของไอซ์เหลือเกินเพราะว่าไอซ์เนี่ยก่อนที่มานะคะก็ทำข้อมูลก็บอกเอ๊ะสรุปว่าเป็นอดีต
อ่า อ่า
กรรมการแบบว่าผู้
เป็น CEO น้ำมันพืชไทยอืม
เอาเป็น ใช่แต่แบบเป็นอดีตสรุปจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันคะ
อ๋ออย่างนี้ครับข้อมูลนั้นถูกแล้ว
เออ
นะครับก็คือเมื่อสัก5 ปีที่แล้วเนี่ยผมอยู่ในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ
เออ
ค่ะ
ครับ
ของบริษัทน้ำมันพืชไทยมหาชน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะเกษียณ
เออ
ก็เลย
คืออยากเกษียณเองถูกไหมคะ
อยากเกษียณเองนะครับอยากมีเวลา
เออ ไม่ใช่เพราะจะมาทำ The Boss นะ
ไม่ใช่ไม่
ก็อยากเกษียณก่อนหน้านั้นอีกนะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากทำ
อ๋อค่ะ
นะอยากจะมาทำสิ่งที่อยากทำแต่ว่ามีอีกหลายเรื่อง
เออ เออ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 
นะครับงั้นก็เลยเกษียณตัวเอง
ค่ะ
อ่า
นะครับก็ได้ไป ทำสิ่งที่อยากทำเนี่ยอยู่ 4-5 ปี
ครับ อ่า
เสร็จแล้ววันหนึ่งพี่สาวก็บอกว่า
อืม
พี่สาวเป็นประธานกรรมการบริหาร
อ่าอ่า
ค่ะ
นะครับก็บอกว่า อยากพักแล้วอายุเยอะแล้ว
อ่า
อยากผัดกันพักว่าง่ายๆค่ะ
นะ
จะขอพักบ้างเพราะงั้นอยู่มารับช่วง
<laughs> มา
คุณวิสุทธ์ก็เลยต้องกลับมา
ต่อไป
ก็เลยชี้มาที่ผม
แทน
เออ
กรรมการทั้งหมด11ท่านก็เห็นด้วย
เออ
เป็น 100% ก็เลย
ปฏิเสธไม่ได้
ว่าไม่อยากให้พักแล้วให้กลับมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือสี่
ต้องกลับมา นะครับปัจจุบันก็อยู่ในฐานะประธานกรรมการบริหารบริษัทน้ำมันพืช
เอ
อ๋อ
ไทย
อแต่เป็น Chief Executive Officer
ก็คือยัง เป็นอยู่นะ
ครับ
เป็น Chairman and Board แล้ว
งั้นก็ 2ธุรกิจควบกันไป
อ๋อค่ะแล้ว4ปี
อ่า
นะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
ที่ได้บอกว่าไปทำที่ตัวเองชอบนี่ได้ไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไปทำทีวี
อ๋อไปทำ
อ๋อ
นะครับไปทำทีวี
ทีวี
ไปตีกลองเต้นรำ
ไปตีกลองเต้นรำด้วยเหรอคะ
เรียกว่าเป็นงานที่ชอบ
ไปปฏิบั
ทำทีวีนี่
งาน hobby ที่ชอบ
ติธรรม
โอ้ปฏิบัติธรรมด้วย
ทำทีวีนี่ทำเกี่ยวกับ The Boss ด้วยไหมคะเห็นข้อมูลมาว่ามีรายการ
ไม่ใช่ครับคือผมเห็นว่า
The Boss มีไหมคะ
ช่วงก่อนเนี่ยทีวีเมืองไทยมันมีแต่เรื่องเครียด
โอ
อ๋อ
นะครับผมก็เล้ยคิดว่า คนไทยน่าจะได้ดูอะไรที่มัน เพลิดเพลินนะ
อ่า
ผมก็เลยตั้งบริษัทไทยพิรมขึ้นมาแล้วก็ทำทีวีแล้วก็
อ่า อ่า
สรุปว่าผลิตคอนเทนต์มาได้590คอนเทนต์
โอ
อ่า
้
นะครับ ไม่ขาย
อ้าว
นะครับไม่ขายแล้ว ก็ คิดไปคิดมาก็บอกว่า แจ
เป็นวิทยาทานไป
อ๋อ คือไม่ขายแต่แจกฟรี
กฟรี ไม่ขาย ใช้เงินทั้งหมด80ล้าน
โอ้โห
เงินจากกระเป๋าตัวเองเนี่ย
นี่คือ
80 ล้าน
โอ้โหนี่
ทำในสิ่งที่อยากทำ
แล้วก็ ครับแล้วก็
ค่ะ
แจกนะครับ
นี่คือผู้บริหารที่รู้จักคำว่าพอนะ
ยัง
อืมค่ะ
ครับเพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าพอแล้ว
นะ อ่า
พอแล้วแล้วคืนอะไรให้แก่สังคมได้บ้างก็ทำแล้ว
อ่า
ทราบมาว่าก็มีความชื่นชอบด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วจากที่สัมภาษณ์มาเราก็รู้สึกได้ว่า
อืม อืม
มีสอดแทรกเรื่องธรรมะตลอดเวลา
ครับ
คือศึกษาสนใจมากมายขนาดไหนคะ
คือผม บังเอิญเนี่ยเพื่อนเขาให้ซีดีมาแผ่นหนึ่งเป็นซีดีธรรมะ
ค่ะ
ของท่านโกเอนกาผมก็ไปฟัง
อืม
ฟังเสร็จผมก็เอ๊ะเขาสอนดีนะลองไปเข้าคอร์สเขาดูซิเป็นยังไง ก็เป็นคอร์สวิปัสสนา
ค่ะ
นะครับก็จะมีการทำสมาธิอยู่3วันที่เหลือเนี่ยเป็นวิปัสสนากรรมฐาน
อ่า อ่า
ซึ่งวิปัสสนาเนี่ยแน่นอนมันก็นำไปสู่คือคุณต้องมีศีลมีสมาธิ
อ่า
แล้วก็เกิดปัญญา
อ่า
อืมค่ะ
นะครับอันนั้นมันก็เกิดปัญญาขึ้นนะครับ ก็ คำว่าพอเนี่ยก็มาจากที่นั่น
อืม
อืมอืมอืม
นะครับ พอนะมาจากที่นั่น คืออันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่ คือเหมือนขี่จักรยานเนี่ยถ้า
อืม
บอกว่าอ่านตำราขี่จักรยานอ่านจบไป3เที่ยวขี่จักรยานเป็นไหมไม่เป็น
อืม
ค่ะ
นะครับว่ายน้ำนะครับอ่านตำราว่ายน้ำเสร็จแล้วว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าก็ไม่เป็น
ทุกอย่างอยู่ที่ปฏิบัติ
อันนี้ใครทำใครได้
อืม
แต่ก็มีมุมคลายเครียดสนุกสนุกเหมือนกันนะ
อืม อืม
อืม
คุณวิสุทธ์เนี่ยเขาบอกว่า
นี่
อืม
ชอบเต้นลีลาศมากอ้าวศึกษาข้อมูลมาก่อนว่า
รู้เยอะเหมือนนะเนี่ย
อืม
แบบเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือว่างๆก็ชอบไปลีลาศเหรอคะ
ครับ ครับ
ชุดนี้ก็ลีลาดได้เลยนะเนี่ย
อ่า
ตึ๊ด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 แล้วปกติก็คือไปลีลาศบ่อยไหมคะนี่คือ4 ปีที่เว้นวรรคไปนี่คือเอาจริงเอาจังด้านนี้
ครับ ครับ คือ ครับ
The Boss ไม่ใส่หลักสูตรลีลาดไปด้วยพี่
หรือว่าชอบมาตั้งนานอยู่แล้ว
<laughs> เออมัน
<laughs> พี่เป็นอาจารย์ด้วยเลย
ครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
เอาเดี๋ยวนี้สังคมนะ
อ๋อ
<laughs> คือ จริงๆเนี่ยผมใช้เป็น exercise เพราะ
อ่า
อ๋อ
ว่าผม exercise ด้วยการวิ่งบนสายพานเนี่ยมันก็เจ็บข้อเท้านะครับ
อ่า อ่า
ตีเทนนิสมันต้องเตรียมตัวมันต้องมี partner มี
อ่า อ่าอ่า
นะ
ค่ะ
อ่าอ่า
อะไรหลายอย่างมันวุ่นวาย
ครับ
นะครับแต่ว่า ลีลาศเนี่ยง่าย แล้วก็ สำหรับผมนะ
อ่า
<laughs> ง่ายแล้วก็จริงๆผมก็เป็นครูสอนที่ดีนะผมสอนภายในหนึ่งเพลงเนี่ยเต้นได้
ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาคุยกับคุณวิสุทธ์นะคะ
ใช่
อันนี้เป็นแค่
ครับ
อีกมุมหนึ่งของคุณวิสุทธ์นะ
อ่า
เรายังไม่ได้ไปดูมุมแบบว่าผู้บริหาร
อืม
CEO อีกด้านหนึ่ง
ก็จะบอกคุณผู้ชมบอกว่า ตอนต่อไปเนี่ยต้องมาดูในบทบาท CEO ของบริษัทน้ำมันพืชไทยหรือตราองุ่นเนี่ย
น ว่าจะแบบเป็นมาตรผู้บริหารยังไงตอนที่แบบว่า
เออ นี่เรียนเชิญไอ้ไว้ด้วยนะคราวต่อไปต้องมาคุยกับพี่วิสุทธ์นะจะได้ความรู้มากๆเลย
โอเคค่ะ แต่ตอน ใช่แต่ตอนนี้นะคะรู้สึกว่า
อ่า
ดีใจมากที่ได้มาเห็นของจริงนะคะกับหลักสูตร
อ่า
The Boss นี้แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่ได้คุยกับคุณวิสุทธ์เนี่ยมีอะไรที่ออกมาอีกเยอะเลยแล้วเวลาที่เราเรียนเนี่ยเชื่อว่ามีวิทยากรอีกเยอะแยะมากมายที่
อ่า อืม อ่า อ่า
ครับ
สามารถให้ความรู้โดยที่เรา
ใช่ และการถ่ายทอดให้เต็มกักเลยไม่มีกัก
ใช่คือเราไม่ต้องที่จะไป
เต็ม max เต็ม max ว่างั้นเถอะ
อืม
หาประสบการณ์แบบนั้นไม่รู้จะหาได้จากที่ไหนเนอะคือเราเรียนรู้จาก
อ่า อืม
วิทยากรอย่างนี้เลย
เอาละครับก็ต้องขอบคุณพี่วิสุทธ์อย่างมากเลยได้รับความรู้เรื่องของหลักสูตร
ครับ ครับ
The Boss แล้วถือได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะผลิต นักธุรกิจที่มีคุณภาพแล้วก็ออกไปสู้ในเวทีโลกได้อย่างมีพลังด้วยคือการรวมกลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
มีการรวมกลุ่มไม่ใช่ออกไปสู้ฝ่ายเดียว
ครับ ครับครับ
กลับมาก็อาจจะ สาหัสสากรรจ์นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าออกรวมกันเป็น
ครับ
tag team ออกไปเนี่ยแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะทำให้ประสบ
ครับ AC จ่ออยู่แล้วนะ
ก็จะเกิดความสำเร็จมีโอกาสที่จะ
ทันทีเลย
win-win อย่างที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถือเป็นหลักสูตรที่ดี
โอเคขอบคุณคุณวิสุทธ์มากค่
ขอบพระคุณครับ
ครับครับยินดีครับ
ะ สำหรับอาทิตย์หน้านะคะจะเป็น CEO ท่านไหนนะคะห้ามพลาดค่ะติดตามได้ทุกอาทิตย์ที่2และ4ของเดือนนะคะในรายการ CEO ซี้ปึกค่ะ
เสียซีปึกครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
เทคนิคในการดำเนินชีวิตของผมผมก็อิงธรรมะเป็นหลักนะครับทั้งหมดเราขมวดมาอยู่ที่คำว่าพอนะครับก็คือพอพานออ่างนะครับก็จะไม่เบียดเบียนแล้วก็เกื้อกูลนะครับ ในชีวิตของผมก็ในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมก็มาถึงจุดที่ สมบูรณ์แล้วนะครับก็มีความพอนะครับแล้วบนความพอนี้เนี่ยเราก็เกื้อกูล คนรอบข้างนะครับก็ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะครับ ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้น ผมไปอินกับคำว่าสื่อเปลี่ยนโลก
อ่า
ผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนั้นเนี่ย
อ่า
การที่คุณจะพัฒนาบ้านเมืองพัฒนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
คุณต้อง นะ
เออ develop
พัฒนาคนซะก่อนภาพพจน์เรื่องราวต่างๆในสมองไอ้ที่ผิดต้องเอาไปไอ้ที่ถูกต้องใส่เข้าไป
อืม อืม
นะครับก็เลยใช้สื่อทีวีเนี่ยเป็นเครื่องมืออันนั้นคือที่มาของการทำทีวีซึ่งก็ไม่ได้คิดถึงกำไร
อ๋อ